สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ภูมิชัย จิตอนันตวิทยา วิสาหกิจสุขภาพชุมชน เราเป็นกิจการเพื่อสังคมที่นำเอานวัตกรรมมาแก้ไขปัญหาสังคม ปีนี้อายุขององค์กรเรา เจ็ด ปีแล้วครับ งานปัจจุบันที่เป็นงานหลักงานเด่นของเราก็คือการบำบัดออฟฟิศซินโดรมด้วยการคิดกระบวนการใหม่ไปเปลี่ยนแปลงคำสั่งของสมอง ที่กล้ามเนื้อของพวกเราตึงอยู่นะครับ ปวดเมื่อยเนี่ย เนื่องจากสมองสั่งให้กล้ามเนื้อตึง เราสามารถเปลี่ยนคำสั่งสมอง และทำให้กล้ามเนื้อโล่ง เกิดความโล่งกายสบายตัว และใช้เวลาสั้นๆ วิธีการตรงนี้ได้รับการยอมรับอย่างมากจากตลาดทุน ตลาดทุนเนี่ยได้มองเห็นว่าการทำ Human Maintenance Service หรือการทำให้ร่างกายโล่งเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของการที่คนในองค์กรโดยเฉพาะบริษัทมหาชนจะต้องได้รับสิ่งนี้นะครับ เมื่อเราคิดนวัตกรรมได้แล้วเนี่ยจะเอาไปทำแบบการค้าคือไปให้คนเยอะๆมาเป็นสตาฟของเรา เรากลับมองว่าสิ่งที่ในหลวงได้ทำให้เราดู สิ่งที่พระองค์ได้เริ่มต้นกับโครงการหลวงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่นำเอาพืชผลเมืองเหนือเมืองหนาวไปให้ม้งแม้วที่อยู่บนดอย และทำให้วันนี้โครงการหลวงเนี่ยเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จจนกระทั่ง ยู เอ็น เนี่ยมอบเหรียญรางวัลให้กับพระองค์ สิ่งที่เราเป็นลูกของพ่อสามารถทำได้ก็คือลองทำแบบเดียวกันได้ไหม ในเมื่อเรามีนวัตกรรม เราเอาไปช่วยคนด้อยโอกาส คนด้อยโอกาสสองกลุ่มที่เราช่วยเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือ สตรีที่เคยก้าวพลาดทำให้ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ คนเหล่านี้เมื่อออกมาแล้วเนี่ยด้วยการบันทึกประวัติว่าเป็นอาชญากรด้วยสังคมไม่ให้โอกาส สังคมมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดี ทำให้เขามีโอกาสที่จะหางานได้ยาก สิ่งที่ตามมาก็คือ เอ่อ เขาจะหางานทำได้ยาก วนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก แต่เมื่อเขามาทำงานตรงนี้ ทุกครั้งที่เขาให้บริการเสร็จปุ๊บ มีคนชื่นชมเขา ให้ทิปเขา กลับมาเป็นลูกค้าอีก กลับมาเป็นแฟนกันอีกนะครับ มันทำให้พวกเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่า และเขาก็เลยไม่อยากที่จะกลับไปเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าหรือก้าวพลาดอีก และอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มสำคัญที่เราทำร่วมกับโครงการพัฒนาดอยตุงก็คือการเอาอาชีพนี้ไปเป็นอาชีพนอกภาคการเกษตร เป็นรายได้นอกภาคการเกษตร ให้กับเกษตรกรที่อยู่บนดอยนะครับ คนเหล่านี้ได้ถูกชักจูงให้ไปปลูกพืชเชิงเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นขิง ข้าวโพด สับปะรด และอื่นๆ ซึ่งไม่ได้ราคาเลย แล้วก็ยังเป็นหนี้อีกมากมาย วันนี้เราขึ้นไปชวนลูกๆของเขาลงมาทำงานกับเรา ลูกๆเขาได้ส่งเงินกลับขึ้นไปให้กับครอบครัว จนครอบครัวเนี่ยเลิกที่จะทำพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยต้องใช้สารเคมีเยอะมาก ทั้งปุ๋ย ทั้งยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ฮอร์โมน และทั้งหมดเหล่านี้ก็จะไหลลงมาในแหล่งน้ำ แล้วก็มาถึงกรุงเทพมหานครในที่สุด ดังนั้นอยากจะสรุปว่างานของชีของเรานะครับ เราช่วยให้คนทำงานมีความสุข มีร่างกายที่ปลอดโปร่งโล่ง มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น ลดการเจ็บป่วยลง โดยเฉพาะการเจ็บป่วยเมื่อตัวเองต้องแก่ตัว อันที่สองก็คือเราได้ให้โอกาสกับคนที่ได้โอกาสได้มีที่ยืนในสังคม และการที่เขามีที่ยืนในสังคมนั้น เขาไม่จบแค่นั้นครับ เขายังสามารถช่วยฟื้นคืนป่าโดยใช้เงินจากที่บุคคลต่างๆ ได้ใช้บริการและก็สนับสนุนเขา ดังนั้นนี่คือกิจการเพื่อสังคม เราไม่ได้ใช้เงินของราชการในการทำงาน แต่เราใช้งานนวัตกรรมไปแลกรายได้ และจากรายได้นำไปสร้างผลกระทบทางสังคมต่อไปครับ ด้วยวิธีการออกแบบให้การบริการของเราเนี่ยทำบนเก้าอี้ จึงทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปในทุกๆหน่วยได้ คนที่อยู่ในออฟฟิศเจ็บป่วยเราเข้าไป maintenance ให้นะครับ ก็เหมือนกับที่มีช่างไป maintenance แอร์เครื่องถ่ายเอกสารให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน วันนี้โมเดลงานของเราคือเราเข้าไปบริการถึงในที่ทำงาน ด้วยเวลาที่สั้นเพียง สิบ นาที ไม่รบกวนเวลาทำงาน และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของคนทำงานได้ อย่าเห็นว่าท่าง่ายๆอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วต้องการพลังของคนที่จะให้บริการอย่างมาก แรงบิดข้อมือ จุดที่กดที่แม่นยำที่ข้างคอ เพื่อที่จะสร้างการคลายของกล้ามเนื้อที่ขึ้นมาที่ศีรษะ และทำให้สมองโล่งเนี่ย พวกนี้ต้องฝึกกันเป็นเดือนๆ เพราะกว่าจะรู้ว่าแรงที่จะต้องใช้ครั้งแรกเป็นยังไง ครั้งต่อไปเป็นยังไง ที่เห็นอยู่สองคนนี้นะครับ เป็นเยาวชนชนเผ่า ซึ่ง อยู่นอกระบบการศึกษา แต่พวกเขาต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ครอบครัวเขาตอนนี้เจอกับวิกฤตเรื่องหนี้สินจากการทำการเกษตร และพิษภัยของยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า พวกเขามีความคิดว่าเขาอยากจะหาเงินที่เป็นรายได้นอกภาคการเกษตรเนี่ยไปปลดหนี้ให้กับพ่อแม่ แล้วก็ ให้พ่อแม่เนี่ยไม่ต้องผจญกับสารเคมีอันตรายอีก มาลงมาอยู่กับผมได้เก้าเดือนแล้วนะครับ ทุกวันทุกเดือนเนี่ยมาจะส่งเงินกลับบ้านมากพอที่ครอบครัวจะอยู่ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะมีครอบครัว เจ็ดแปด คนนะครับ เม่าเองเนี่ยเห็นความสำเร็จของมา ก็เลยตามลงมา ขณะนี้หมู่บ้านนี้น้ำแจ้งพัฒนา พื้นที่ของหมู่บ้านประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เขาหัวโล้น พวกเขากำลังคิดที่จะส่ง ให้ เด็กๆของพวกเขาเนี่ยได้ลงมาทำอาชีพที่ดีแบบนี้ที่ในกรุงเทพ แต่ผมไม่ได้ต้องการให้เขามาอยู่ที่นี่ไปตลอดนะครับ เป้าหมายก็คือภายใน ห้า ปีเนี่ยพวกเขาจะสะสมทุนของกลุ่มพวกเขา ได้มากพอที่จะพลิกฟื้นคืนป่าเหมือนกับที่โครงการพัฒนาดอยตุงทำได้สำเร็จ มันไม่ใช่เป็นความพยายามของคนคนเดียว แต่เป็นความพยายามของคนทั้งหมู่บ้าน ที่ใช้ประโยชน์จากพระราชบัญญัติป่าชุมชน ที่อนุญาตให้พวกเขาได้ปลูกต้นไม้ในพื้นที่ที่แต่เดิมเป็นไร่ข้าวโพดเป็นไร่ขิง แล้วก็ทำไร่นาสวนผสมโคกหนองนาโมเดล เพื่อที่จะยังชีพอย่างพอเพียงที่บนดอย หรืออาจจะปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ส่งลงมาขายที่ข้างล่าง ด้วยความโชคดีว่าหมู่บ้านของเขาเนี่ยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล เก้าร้อย กว่าเมตร และรอบข้างเป็นพื้นที่ที่เป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับ อาชีพที่ผมสอนให้เมื่อกี้ทั้งสองท่านคงได้สัมผัสไปแล้วว่า สิบ นาทีโล่งทั้งตัว เป็นช่วงเวลาเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับคนเมืองที่ พร้อมที่จะจ่ายสำหรับความโล่งแบบนี้ เพราะถ้าเทียบกับที่ต้องเสียเวลาไม่ว่าจะไปโรงพยาบาลหรือจะไปที่สถานบริการอื่นๆ ก็ใช้เวลาทั้งเวลาในการเดินทางเวลาที่จะต้องเสียไปและค่าบริการที่มาก แต่แบบเนี้ยทำเสร็จปุ๊บโล่งเลย ความคิดความอ่านเกิดขึ้น สิ่งที่ชีของเราทำก็คือเราอยากเห็นคนไทยมีประสิทธิภาพในการทำงาน มีความสุขในทุกวันจากการทำงาน โดยการให้โอกาสเยาวชนชนเผ่า ให้โอกาสสตรีที่เคยก้าวพลาดได้มาทำอาชีพนี้ ดังนั้นเราจึงยังคงไม่ได้เปิดสอนให้กับคนภายนอกทั่วไป เรามุ่งเน้นเรื่อง Social Impact หรือผลกระทบทางสังคม การช่วยให้คนด้อยโอกาสเหล่านี้ด้วย Product ที่เป็นนวัตกรรม จึงทำให้เขามีโอกาสเท่าเทียมกับคนอื่นๆ